สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชิม ฝรั่ง ไม่ใช่ฝรั่งกิมจูแน่นอน เอ่อเขาเรียกว่าฝรั่งขี้นกนะครับฝรั่งขี้นกฝรั่งเอ่อ เป็นพื้นถิ่นนะครับของชาว ชาวไทยของเรานะครับเป็นฝรั่ง ลูกเล็กๆนะครับก็ไม่ใหญ่นะครับเป็นเป็น เป็นพืชดั้งเดิมนะครับของพื้นถิ่นของชาว ชาวชาวไทยของเราหรือชาวสุรินทร์ของเรานะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชิมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนจะไปชิมนะครับเดี๋ยวจะ พาทุกท่านมาดูที่ต้นเขาก่อนนะครับที่ที่ผมเคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่า ต้นเขาเป็นแบบไหนแล้วก็ลูกจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับแต่ตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วก็พร้อมจะทานได้แล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมกลับกล้องดีกว่า นะครับนี่ครับท่านผู้ชม นี่ นะครับตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วครับท่านผู้ชม นี่นี่ต้นนี้ผลนี้ฮะเนี่ย นะครับกำลังเหมาะกับการทานแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวอีกอีกอันหนึ่ง นี่ครับผลเนี้ย นะครับก็ รสชาติของเขาก็มีรส อมเปรี้ยวหน่อยครับถ้าถ้าเขายังไม่ไม่ไม่แก่พอดีนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะเนี่ยนะครับ หลายหลายลูกครับกำลังจะพอดีในการทานครับ การชิมนะครับนี่นะครับก็ต้นก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ดูครับ ข้างบนยิ่งเยอะครับท่านผู้ชมข้างบน นะครับ นี่นะครับเกิดเองตามธรรมชาติครับ เขาเรียกว่าฝรั่งขี้นกนะครับผมก็เลยอนุรักษ์ไว้นะครับ นี่ นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชิมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแอบกินไปเล็กน้อยครับเนี่ย <laughs> เนี่ยนี่ เอ่อเม็ดค่อนข้างที่จะเอ่อเยอะพอสมควรครับแล้วก็เปลือกบางนะครับเปลือกบางไม่เหมือนฝรั่งกิมจูนะครับตามตามท้องตลาดนะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับแอบชิมไปแล้วนิดหนึ่งครับน้ำลายไหล โอ้โหนะครับถ้ามีพริกเกลือด้วยโอ้โหอร่อยมากครับท่านผู้ชมนะครับเผื่อเด็กๆสมัยนี้เขาไม่เคยเห็นนะครับท่านผู้ชม สมัยผมเด็กๆนะครับก็ไม่มีขนมเหมือนสมัยนี้นะครับ ก็หาแต่ของแบบนี้ครับทานนะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาชิมนะครับ มาลุยฮะ อือหือ เคี้ยวทั้งเม็ดครับท่านผู้ชม ออก รสชาติออก ฝาดแล้วก็เปรี้ยวๆหน่อยนะครับ เปรี้ยวๆแล้วก็ กินแล้วรู้สึกมีแรงขึ้นนะครับนี่ เคี้ยวทั้งเม็ดครับ แนะนำให้เคี้ยวให้ละเอียดนะครับ แต่ถ้าเขาถ้าเขาเกิด ว่าผลเขาสุกนะครับเขาจะออกเหลืองๆนะครับเหลืองๆนะครับก็จะ เอ่อ ก็จะออกหวานๆหน่อยนะครับออกหวานๆถ้าถ้าเขาสุกแล้วนะครับผลออกเหลืองๆนะครับเดี๋ยวถ้าออกเหลืองเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยว คำสุดท้ายมา โอ้น้ำลายไหลมาท่านผู้ชม ฟังเสียงครับ อือหือ แนะนำ คนที่ไม่ค่อยมีฟันหรือ ฟันไม่ค่อยดีก็อย่าเคี้ยวนะ <laughs> นะครับ อย่างอร่อยครับ อ่าอย่างแซ่บเลยครับ โอเคนะครับ ที่ผมทำคลิปในวันนี้นะครับก็เผื่อทุกท่านบางคนไม่เคยเห็นฝรั่งขี้นกนะครับก็ เอาไป เอ่อเผื่อเอาไม่เคยเห็นก็ไปทานได้นะครับเผื่อเอาเป็นคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็สามารถทานได้นะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับวันนี้สวัสดีครับ